สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Westland City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือแล้วก็เป็นเซิร์ฟ mod ด้วยทั้ง พี ซี กับมือถือด้วยครับ เห็น mod เหมือนกันยกเซิร์ฟเลยนะครับ ทั้ง พี ซี กับมือถือเลยโคตรน่าเล่นเลยนะ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ ตอนที่เราเข้ามาครั้งแรกนะครับ เลือกได้นะจะเลือกเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับ นี่มี skin mod ให้แบบนี้เลยนะครับ โคตรเท่นะครับ เราสามารถเลือกได้ตอนเริ่มต้นเนาะนี่เลยผู้หญิงก็สวยนะนี่เลยสวยทุกตัวครับ นี่มีหัวส้มด้วยนะครับเมื่อกี้ แต่ผมจะเอาตัวผู้ชายนะครับ นี่เพราะเป็นผมเป็นผู้ชาย <laughs> นี่ครับผู้ชายคนนี้โคตรเท่เลยนะครับ skin โคตรหล่ออ่ะ confirm เลย และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนจะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับ นี่มีผู้เล่นเล่นอยู่เลยนะครับ เราวิ่งมาหาพระเจ้าคนนี้ก่อนนะครับ เขาเรียกว่าพระเจ้านะ ถ้าเป็น FiveM <laughs> โคตรเท่นะครับ กด N เลยรับของรางวัลแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็กล่องซ่อมด้วยนะครับ จะมีเงินให้ด้วย ห้าพัน นะครับสำหรับเด็กใหม่นะครับ แล้วก็กด Y เลยครับ นี่เป็นเมนูแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว mod ของทางเซิร์ฟนะครับ อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ นี่เราเล่น เอ็ม ที เอ อยู่หรือเปล่าเนี่ย กดตรงนี้เลย <laughs> เอ็ม ที เอ กับ FiveM เลยนะ โคตรเฟี้ยว แล้วก็จะมีกล่องให้สองกล่องนะครับ นี่เลย จะมีของให้เรานะครับ นี่มีแฮมเบอร์เกอร์ มีแฟชั่นเด็กใหม่ด้วยนะครับ นี่เลย ถ้ากดไม่ได้นะครับ กดออกก่อนแล้วก็กด Y ใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่ไง กดใช้งานนี่ มี skin ผู้เล่นใหม่บนหัวด้วยนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ลง อี เอ็น บี ภาพสวยนะ ยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ นี่ใครจะเอาไปลง อี เอ็น บี ก็ได้นะ แล้วก็จะมีกล่องดำตรงนี้ครับ ก็จะเป็นกล่องสุ่มรถนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดูนะว่าเราจะได้รถอะไรนะครับ อ่ะ โอเคครับ ผมได้รถคันนี้แล้วนะครับ เป็นรถถาวรเลยนะ ถ้าเราจะเสกนะครับ เราวิ่งมาฝั่งนี้เลย นี่นี่วิ่งมาฝั่งนี้ มันก็จะมีจุดเสกรถอยู่นะครับ สีส้มนี่ก็คือจุดพาวรถนะครับ ถ้ารถเกิดระเบิดหรือว่าไหม้ขับไม่ได้นะครับ มาพาวตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นจุดเก็บรถ และอันนี้ก็คือจุดเสกรถนั่นเองครับ ให้เรากดไปที่ตัว N นะครับ แล้วก็จะเจอรถของเรา นี่โคตรเท่เลยนะครับ กดสตาร์ทกด N แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย นี่แล้วก็กดตรงกลางนะเพื่อปิด นี่ไง ว้าวไม่ธรรมดาครับเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเกือบชนรถเขา <laughs> นี่ครับรถมันโคตรแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ออกไปจากจุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ออกไปประจนภัยภายในเซิร์ฟได้เลยนะครับ และสิ่งแรกที่อยากจะแนะนำทุกคนนะครับ ก็จะเป็นรถ mod ภายในเซิร์ฟมันเองครับ นี่แลมโบครับโคตรเท่นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดข้างในรถด้วยนะแบบนี้เลย เฮ้ยมีจออนิเมะดูด้วยนะครับด้านใน <laughs> อย่างเฟี้ยวเลยนะครับ นี่มีหลายคันนะแมคลาเรนก็มานะครับนี่เลย ส่วนรถพวกนี้นะครับเปิดกระโปรงหน้าได้นะครับ นี่เลย โอ้โห สวยกว่าสาวๆอีกนะครับ เนี่ยดูดิ เครื่องยนต์ข้างในนะครับ นี่โคตรเท่ มีหลายคันนะ อันนี้เสกออกมาประมาณสัก ห้าหก คันนะครับ ถ้าเสกเยอะเดี๋ยวมันจะแหลกนะครับ เพราะว่าคอมกากนะครับ คอมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นี่ตัวนี้ก็มีนะแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับเป็น X-Max นะนี่สำหรับคนชอบสายแว้นนะครับต้องชอบเลยนี่ไงมีรายละเอียดอยู่ครบเลยนะ ว้าวอันนี้ยังไม่แต่งเลยนะแบบว่ายังไม่แต่งสีเลยนะครับก็เปลี่ยนได้ทุกสีเลยก็ว่าได้นะครับนี่เลยให้ชนกันว่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันหน่อยนี่ ด้านหลังก็เท่นะครับด้านหน้าเท่แล้วด้านหลังก็เท่นะครับนี่ mod พวกนี้เห็นกันยกเซิร์ฟนะครับโคตรเท่เลยโอ้โหดูดีโคตรหล่อแล้วนะครับนี่ใครไม่รู้หล่อจัด <laughs> หล่อจริงๆนะครับอ่ะ เอ่อสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกนะครับเราต้องมาตรงนี้ก่อนนะเป็นจุดขุดเหมืองนะครับนี่เลยมาสมัครงานกับตาลุงคนนี้ก่อนนะครับนี่อย่าต่อยเหมือนผมนะก็จะได้ไอ้นี่เลยนี่ได้ค้อนมานะครับค้อนมหาปลัยนะครับทีนี้เราก็วิ่งมาฝั่งนี้เลยนี่นี่ วิ่งมาฝั่งนี้กด N นะครับอ้าวเขาขุดอยู่นะ <laughs> เอออย่าไปแย่งเขาขุดนี่เลยกด N มันก็จะทำการขุดให้เรานะครับแล้วก็ถ้าไปลง mod ของเซิร์ฟนะหรือว่าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็จะเห็นเหมือนกันยกเซิร์ฟแบบนี้แหละนะนี่เลยอันนี้เป็นก้อนคริสตัลนะครับเป็นแร่นะนี่แล้วก็แร่พวกนี้นะเอาไป craft อาวุธแล้วก็ขายได้ด้วยนะครับแล้วแต่เราจะเอาไปทำอะไรนะนี่เลยนี่เลยโอ้โหได้มาเยอะเหมือนกันนะ ได้เหมือน item red diamond น่าจะเป็น เขาเรียกว่านะเพชรแดงเหรอเฮ้ย red diamond นะโอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยนี่ไงใช่ด้วยเพชรแดงแล้วก็เหล็กนะก็คือขุดทีเดียวได้ทั้งเหล็กได้ทั้งเพชรเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครั้งที่สองว่าจะได้อะไรเนี่ยอืมขุดเข้าไปมันตีกอล์ฟเลยครับตอนนี้นี่ตีกอล์ฟใส่เพชรอึ๊บไม่ใส่แร่ นี่อันนี้ได้เพชรเขียวว่ะว้าได้เพชรเขียวแล้วก็เหล็กนะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับเฟี้ยวมานะครับเราวิ่งมาใกล้ๆรถนะกด Y กด Y แล้วก็เลือกไปที่กระเป๋าเลือกไปที่กระเป๋าของเราแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะนี่เห็นป่ะทุกคนมันก็จะเก็บของได้นั่นเองครับนี่เลยเราจะเอาเพชรมาใส่ รถเราก็ได้นะครับแบบนี้เลยนี่เลือกได้ด้วยนะอ่ะไปสักหนึ่งนี่ไงก็เลือกได้นะครับสำหรับรถของเราก็เก็บของได้ด้วยนะครับก็มีเมนูอำนวยความสะดวกให้เราด้วยนะครับนี่เลยถ้าเราจะไปเก็บค้อนนะครับวิ่งมาหาลุงคนนี้นะเอาค้อนมาคืนลุงกด N นี่ค้อนก็จะหายไปจากมือของเรานะครับระบบโคตรดีครับเซิร์ฟนี้แล้วก็หน้าหล่อด้วย <laughs> เอาจะหันไปไหนเพื่อนนี่โชว์หน้าหน่อยและอีกจุดหนึ่งครับ map สวยๆเลยนะก็จะเป็นจุดเก็บน้ำผึ้งนั่นเองครับนี่เห็นป่ะมีคนเก็บน้ำผึ้งอยู่เลยนะครับนี่เลยหัวจะลงไหนะครับตอนนี้ <laughs> โคตรสวยนะและถ้าเราจะเก็บน้ำผึ้งในเซิร์ฟนี้นะครับเหมือนกับไปขุดเหมืองเมื่อกี้นะครับเรากด N เลยนี่กด N นะครับก็จะเริ่มทำงานเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บสักที่หนึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะเก็บนะครับดูก่อนโอ้ดูดิ มีน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีผึ้งด้วยนะสวยดีนะแล้วก็เก็บได้ต้นละห้าสิบทับสิบนะอืมแต่ว่ามันก็ summon มาเรื่อยๆแหละนะนี่ก็เก็บไปเลยนะครับนี่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหมดนะเพราะว่าก็มีหลายต้นเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวมาเก็บดูครับเก็บน้ำผึ้งจะได้น้ำผึ้งไหมหรือขวดน้ำผึ้ง <laughs> น่าจะได้น้ำนะผมว่า ฮึบอ๋อนี่ไงได้น้ำผึ้งมาหนึ่งอันนะครับนี่ก็จะมีน้ำผึ้งออกมานะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งครับเห็นกันยกเซิร์ฟครับนี่เป็นเซิร์ฟ mod นะอันนี้เซิร์ฟ GTA SAN นะครับ <laughs> อย่างเฟี้ยวเลยต่อไปมาขายของกันบ้างแล้วกันนะครับมีรถ donate แล้วก็จะมีกล่องจูนรถด้วยนะครับในเซิร์ฟนี้เนาะก็แนะนำนะครับนี่ติดต่อแอดมินได้สำหรับพวกของ donate ต่างๆนะครับหรือว่าจะเติม donate เนาะนี่เลยรถ donate ตอนนี้มีแค่สองคันเท่านั้นนะครับรถคันสวยๆเลยนะครับนี่ถ้าใครซื้อไปแล้วนะครับบอกเลยว่าโคตรหล่อนะนี่เลยหล่อจริงหล่อจังอ่ะหลังจากนั้นครับถ้าซื้อรถแล้วนะครับถ้ามีตังค์นะก็ซื้อกล่องจูนรถด้วยนะครับมันจะเขียนว่าเครื่องยนต์รถนะแล้วก็แนะนำอันสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าโคตรโหด <laughs> โหดจริงๆคุณจะโหดที่สุดในเซิร์ฟนะครับนี่ขับรถไม่มีใครแซงได้บอกไปเลยนะครับว่าโหดจริงแล้วก็มีพวก mod ด้วยนะครับ mod แฟชั่นนะนี่มีหัวลิงครับหัวลิงนี่ก็เหมือนกับ FiveM เลยนะครับนี่ก็เท่เหมือนกันนะนี่สำหรับใครที่มีหัวลิงนะครับบอกเลยว่าหล่อ <laughs> หล่อจัดหล่อจัดนี่เลยและทีนี้เราจะไป จูนรถกันบ้างนะครับพอเราซื้อกล่องจูนรถมาแล้วเนาะแล้วก็มีรถด้วยนะครับแล้วก็ขับมาที่ garage นี่แหละนะแล้วก็จูนได้เลยนะครับนี่มันก็จะบอกนะว่าเรามีอะไรอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องเหมือนกับเราไปซื้อเครื่องมาแล้วก็ต้องมาเลือกว่าจะใส่รถคันไหนนั่นเองครับนี่เนี่ยเดี๋ยวจะขับให้ดูนะครับว่าเท่าไหร่นะครับทุกคนลองดูไปที่เข็มไมล์นะครับมันแรงจริงนะครับเมื่อกี้ใส่กับเสาไฟฟ้าไปแล้วครับ <laughs> นี่เลย โคตรโหดกระโดดยิงครับตอนนี้สามร้อยแล้วนะจะขึ้นสี่ร้อยแล้วนะครับนี่เลยและถ้าใครไม่คาด belt นะครับมันจะหลุดออกจากตัวรถแบบนี้นะครับนี่มีระบบคาด belt ด้วยนะเซิร์ฟนี้กดไปที่ตัว Y นะครับแล้วก็เลือกไปที่ belt ตรงนี้นะนี่เลยอ่ะมันจะเป็นสีเขียวๆนะถ้าเป็นสีเขียวก็คือกำลังใช้งานอยู่เนาะนี่เดี๋ยวเราก็ขับรถทดสอบดูนะครับบอกเลยว่าแรงจริงๆนะครับ <laughs> แรงสุดๆนี่ไงโอ้โหมาจากมุมไกลดูดิเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้โอ้โหเบรกไม่อยู่ครับนี่โอ้โหจนดิฟเลย <laughs> ก็คือ มันต้องมีทางที่ดีกว่านี้นะผมว่าเนาะ <laughs> มันต้องมีทางที่มันดีกว่านี้แบบว่าทางที่ เอ่อตรงๆเนาะขนาดสายสี่นะครับเนี่ยยังเอาไม่อยู่ดูเด็รถมันแรงจริง <laughs> นี่โอ้โหขับอย่างไวครับจังหวะนี้สี่ร้อยห้าสิบตอนนี้ น่าจะห้าร้อยกว่านะผมว่านะนี่ไง ถ้าสมมติว่าเราคาด belt อยู่นะเราจะไม่หลุดออกจากรถนะครับแบบนี้เลยนี่แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับเห็นป่ะสบายหายห่วงนะไม่เป็นไรเลยดูดิโคตรเท่ และจุดต่อไปที่ผมจะแนะนำทุกคนนะครับก็ จะเป็นจุด craft อาวุธในเซิร์ฟมันเองครับนี่มาจุดนี้แหละครับหรือว่าเปิดดูใน จี พี เอส ก็ได้นะครับนี่เลย และมันก็จะมีประตูอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะพิมพ์ทับ Open ได้นะครับนี่เลย Open <laughs> มันก็จะเปิดประตูให้เราแบบนี้เลยครับ อย่างเท่เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาจอดรถนะ นี่จอดรถครับ อย่างเท่เลย แล้วก็อย่าลืมนะ ล็อกรถไว้ด้วย นี่ล็อกรถนะอ๋อมันล็อกอยู่แล้วว่ะ นี่ไง ไม่เป็นไรอ่ะทีนี้เราก็จอดรถไว้นะครับ แบบ roleplay อะไรอย่างงี้เท่ๆ ตัวนี้ทางเข้านะครับจะมีตู้เซฟด้วย ก็เก็บของเหมือนกับเก็บของในรถนั่นเองครับ นี่ก็เก็บของได้เนาะ ส่วนด้านในนะครับก็จะมีจุด craft อาวุธอยู่ตรงนี้ นี่อ่ะเข้าไปเลย กด N กด N ดูดิ อาวุธในเซิร์ฟนี้ มีขวานให้ craft ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเซิร์ฟ mod แนะนำไม้พูนะครับไอ้มินว่าอย่างนั้นอ่ะจัดเลยนี่ของตามนี้เนาะ มีพวกมงพวกไม้อะไรอย่างงี้เนาะอ่ะโอเค นี่ไง เรียบ เอ้า เสียใจด้วย craft ไม่ติดแต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็อยู่ที่โอกาสของทุกคนนะ ลองมา craft ดูได้ครับเซิร์ฟนี้ และจุดต่อไปครับที่จะแนะนำก็จะเป็นร้านขายของในเซิร์ฟนี้นะครับ ขายกับจอห์นวิกคนนี้ได้เลยนะครับ นี่เทพเจ้าในเซิร์ฟ <laughs> จัดไปครับ มีงานอะไรก็ขายตรงนี้แหละครับ ขายจุดเดียวเลยนะครับ นี่ขายกับ FiveM เลยเนาะ ก็อยู่ตรงตลาดตรงนี้แหละนะ และทีนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปโรงพยาบาลนะครับ นี่เลยก็จะไปทางลัดนิดนึงนะครับ ทางลัดตรงนี้เลย เลี้ยวซ้ายมาฝั่งนี้นะ <laughs> มีคนวิ่งตามมาด้วยนี่เลย <laughs> วิ่งตามมาฝั่งนี้ครับ มันก็จะมีรถอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถของหมอด้วยนะครับ เท่ทุกคันเลยนะ ถ้าใครเป็นหมอในเซิร์ฟนี้บอกเลยว่า มีรถเท่แบบนี้ขับกันทุกคนเลยนะครับ นี่ Civic เอฟ ดี ใช่ไหม <laughs> Civic เอฟ ดี โคตรเท่ อ่ะไปกันต่อครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นจุดของหมอนะ ก็เป็นโรงพยาบาลนั่นแหละนะ นี่เลย นี่ แล้วก็มีจุดเบิกรถอยู่ตรงนี้นะ ใช้ได้ทุกคนนะครับ แล้วก็ด้านหลังเมื่อกี้นะ ตรงที่มีรถเยอะๆนะก็จะมีจุดเก็บรถด้วยนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลในเซิร์ฟนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีตู้ปลานะ อยู่ฝั่งนั้นเองครับ นี่คนนี้ คนนี้แต่งตัวเหมือนเราเลยว่ะ นี่ให้มันมี มันมีแฟชั่นเด็กใหม่ด้านบนหัวว่ะเราก็มีเหมือนกันโชว์กันหน่อย โชว์มาหน่อย โชว์มาหน่อยว่ามีเหมือนกัน นี่ <laughs> สำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้าไปเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม